สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมารับชมบูธของทาง Xiaomi นะฮะพามาอัปเดตในเรื่องของตัวหูฟัง Buds 5นั่นเองนะเดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ได้แบบลงรายละเอียดลึกมากนะครับผมพาเพื่อนๆมารับชมก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องเขาข้างล่างเป็นตัว Type C นั่นเองนะครับ ตัวนี้มี2สีนะบอกก่อนมีขาวกับดำนั่นเองนะครับ นะให้ดูในเรื่องของตัวหูฟังก่อนนะครับน่ารักเลยนะครับ บางคนไม่ต้องการแบบว่าหูฟังแบบขนาดใหญ่เนาะ บางคนก็เป็น in-ear เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ นะแต่บางคนเนี่ยต้องการแบบว่าอยากได้อันเล็กๆนะครับ ใส่แบบไม่เจ็บหูนะฮะก็แนะนำตัวนี้เลย นะมี2สีมีขาวกับดำ นะครับ รายละเอียดเนี่ยต้องบอกนิดนึงนะครับราคา 2,990 บาทนะครับเดี๋ยวบอกราคาก่อนเนาะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า ในเรื่องของตัวระบบเสียงนะฮะตัวนี้ Qualcomm นะฮะ Lossless นะครับผมระบบเนี่ยเสียงตัวรองรับในเรื่องของตัว Hi-Res Audio ด้วยนะครับผมนะฮะตัวนี้มาพร้อม driver ขนาดใหญ่นะฮะ driver bass ขนาดใหญ่ตัวนี้เนาะ11มิลลิเมตรเลยนะครับให้เสียงเนี่ยหนักแน่นกว่าเดิมนะครับผมนะฮะ ถัดมาเลยนะครับลำโพงในตัวเนี่ยนะฮะปรับจูนโดยตัว Harman นะฮะตัวนี้นะครับให้ความชัดสูงและให้ประสบการณ์ในเสียงที่สมจริงเลยนะครับ สำหรับตัวหูฟังนะครับ และยังไม่พอเนี่ยมีไมค์นะครับตัวนี้3ตัวเลยนะพร้อมระบบ AI ช่วยในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนได้ดีขึ้นนะครับ นะฮะแล้วในเรื่องของเสียงแรงลมนั่นเองนะฮะถึง12เมตรเลยต่อวินาทีนะครับ การตัดเสียงรบกวนเนี่ยระดับเรือธงเนาะมอบประสบการณ์ที่ดีนั่นเองนะครับ นะฮะแล้วก็ยังไม่พอมีฟีเจอร์เนี่ยบันทึกเสียงในตัวด้วยนะฮะคุณภาพแน่นอนเนาะ นะครับสำหรับไอตัวหูฟัง Buds 5นั่นเองนะครับราคา 2,990 บาทนะครับ มี2สีเลยนะครับ มีในเรื่องของตัวสีขาวกับดำอย่างที่บอกนะฮะ นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะฮะนี่ เพื่อนๆที่ต้องการแบบว่าหูฟังนี่สเปคดีๆหน่อยเบสหนักๆแนะนำตัว Buds 5เลยของทาง Xiaomi นะครับมี warranty อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับผม นะครับนี่นะฮะ ข้างล่างเป็น Type C เนาะ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับที่ร้าน IT City โลตัสหลักสี่นะครับนี่นะฮะ นี่คนขายเราก็อยู่ตรงนี้นะครับติดต่อคุณเตอร์ได้เลยนะครับผมนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ